หาตักหอยเชอรี่ไปก้อยครับ หอยเชอรี่ต้องตักกลางคืน เอาสวิงตักดู ตัวใหญ่ๆด้วยเนี่ย หอยเชอรี่ กลางคืนนี่ลอยเต็มนะ กลางคืนต้องตักหอยเชอรี่ต้องตักกลางคืนมันจะลอย เนี่ย เต็มเลย แล้วก็ตักไป หอยเชอรี่หอยเชอรี่หอยเชอรี่ไปก้อยนะ เต็ม มันเน่ากลางคืน กลางคืนตักง่าย หอยเชอรี่ ลอย เขย่าเขย่า ล้างก่อน เยียบ ให้ดูตัวนี้ โอ้โหตัวนี้เนี่ย อันนี้ บิดาหอยเลยแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้เนี่ย มีตัวใหญ่ บิดาหอย เนี่ย หอยนี่ มีแต่รุ่นเนี้ย ตรงตักกลางคืนกลางคืนหอยมันจะลอย ตัวใหญ่ ได้อยู่เดี๋ยว เทดู เนี่ย ขนาดไหน โอ้ยแค่นี้ ครึ่งถังนี่ก็ก้อยกัน กินไม่หมดแล้วเนี่ย มีตัวใหญ่ด้วย ดู บิดาหอยเลยเนี่ย บิดาบรรดาหอยเลยเนี่ย ตัวใหญ่ โอเคอันนี้พอก้อยละ แค่นี้แหละ